สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต้นหอมน้อยขึ้นแล้วหวานอาทิตย์ที่แล้ว ดูสิ เขาเจอแดดเนาะ อุณหภูมิห้องก็ประมาณ 20 องศานะที่ข้างในบ้าน ดินพวกนี้ก็จะเป็นดินที่เราซื้อมาที่เขาผสมให้แล้วนะ วันนี้น้อยลงแตงกวาคะน้า โหระพานางรักน้อยลงหมดเลยทีนี้ อาทิตย์ที่แล้วต้นหอมยังไม่ขึ้นแล้วก็สองกระถางนั้นจะเป็นมะเขือเทศก็ยังไม่ขึ้น แล้วขึ้นช่ายก็ยังไม่ขึ้นค่ะ มีหอมที่กินใบขึ้นอย่างเดียว ลงคะน้าละลงคะน้าอันนั้นเป็นต้นมะเขือเทศที่ซื้อมา2 อาทิตย์ที่แล้วหวาน ที่เราเอามากินอ่ะเป็นลูกๆแล้วเราก็ผ่าเอาเมล็ดออกแล้วก็หว่านเมล็ดดูเขาขึ้นง่ายมากเลยค่ะแค่ฝังดินรดน้ำอุณหภูมิได้เขาก็ขึ้น มุมนี้ก็จะเป็นมุมของน้อยน้อยก็จะปลูกพืชตรงหน้าต่างนี่แหละ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆแค่พามาดูเฉยๆขอบคุณมากค่ะ